สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่140นะครับ มีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ การแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ มีคราบกรุนะครับ นะครับ ดูเนื้อหานะครับนี่ครับ มีมวลสารมี รอยยุบรอยย่นนะครับ ข้างหน้านะครับมีคราบผุนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0849037676 นะครับ องค์ที่สองก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับเนื้อหานึกนุ่มนะครับ เลข3นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ หลวงพ่อโพนะครับ ปี13นะครับ เงินปากก้านะครับพระกำแพงเพชรนะครับ หลวงพ่อโพปี13นะครับกำแพงเพชรนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อเชยนะครับ วัดท่าควายนะครับ สิงห์บุรีนะครับ พระปิดตานะครับ หลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับ สิงห์บุรีนะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับ พร้อมเรียบนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ ทรงครุฑนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็น เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ พร้อมเรียบนะครับ ปี12นะครับ ลองเป็นนารายณ์นะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรปี12นะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะครับ เหรียญหลวงพ่อพานนะครับ บ้านโป่งกระสังปี19นะครับ หลวงพ่อพานนะครับ หมายเลข9ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะครับ หลวงพ่อชูวัดนาคปกครับ หลังแบบนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะครับ กรุงเทพนะครับ งานปากกานะครับ หมายเลข10นะครับเป็น พระวัดพับนะครับนี่ครับเนื้อหานึกนุ่มนะครับนะครับ เก่านะครับ300นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับเนี่ยเป็นเงินนวะนะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่กวนอิมพันมือเนื้อนวะนะครับนี่ครับ สำนักเตาปูนนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงพ่อเปี้ยนนะครับ หลวงพ่อเปี้ยนวัดโพธารามนะครับ ปี2510นะครับสุพรรณนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญหลวงพ่อเปี้ยนนะครับ ปากก้าเก่าๆนะครับ เลข13นะครับเป็น เหรียญพระแก้วนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเหรียญพระแก้วนะครับปี17นะครับอุตรดิตถ์นะครับ วัดเนินโพนะครับ14นะครับเป็นพระกิ่งเนื้อนวะนะครับ หลวงปู่ทีนะครับ หลวงปู่ทีขอนแก่นนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อนวะหลวงปู่ทีนะครับขอนแก่นนะครับ องค์เล็กนะครับ อันนี้15นะเป็นพระชัยหลวงปู่มุ่นนะครับ เป็นพระชัยหลวงปู่มุ่นเนื้อนวะนะครับตอกหมอมาด้านหลังครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพระชัยหลวงปู่มุ่นนะครับวัดเนินตามากนะครับ 16ครับเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับมีเคลือบนะครับ หลวงพ่อวัดปากน้ำมีเคลือบชะแลกนะครับ17นะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเลี่ยมเก่านะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเลี่ยมเก่านะครับ17นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ของพระเจ๊กวัดเขาแดงนะครับนี่ครับ พระท่านลุงนะครับพระใต้นะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณแล้วก็แต่งตะไบนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ ยันคมชัดเลยครับหลวงพ่อเจ๊กนะครับวัดเขาแดงนะครับ19นะครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเก่านะครับก็แต่งตะไบนะครับนะครับ หาเก่าๆครับย่นๆนะครับ ตะไบหยาบๆด้านล่างนะครับ นี่ครับมีรอยเนื้อเกินมีรอย คราบเบ้านะครับ20ครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสปาร์ต้านะครับปี อายุ85ครับ เต่าสปาร์ต้าหลวงปู่หลิวนะครับ21นะครับเป็นหนุมานครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณหลวงพ่อกวยนะครับ แต่งระบายนะครับมีการแต่งระบายด้านล่างนะครับเนื้อเหลืองเนื้อสุกเลยนะครับ22นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับ ปู่ศรีวัดสแกนะครับ อยุธยานะครับหลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับ23นะครับเป็น หล่อโบราณสมเด็จพระจันโตนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณสมเด็จโตนะครับนี่ครับ ทองผสมนะครับ 24ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนอยุธยานะครับนี่ครับ ตัดหูออกไปนะครับนี่ครับ พ่อจันทร์วัดบางมอนเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อด้านในสุกกว่างเลยนะครับนี่ครับ25นะครับเป็นพระกุนะครับนี่ครับ เลี่ยมเก่าเลยนะครับดูเลี่ยมนะครับเลี่ยมใช้นะครับ เป็นพระกุนี่ชิ้นเก่านะมีไข่วัวเต็มนะครับนะครับมีไข่ขึ้นมาเต็มนะครับเก่านะครับ26นะครับเป็นเสมาหลวงปู่ทวดครับ ปี26นะครับ หลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปี26นะครับ27นะครับเป็น หลวงพ่อเสงวัดกัลยานะครับ พระกรุงเทพนะครับนี่ครับหลังเรียบนะครับ หลวงพ่อเสงวัดกัลยาหลังเรียบนะครับ ใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ0849037676ครับ28นะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับคุกลักเก่านะครับ ปิดตาคุกลักเก่านะครับแกะออกมาจากในเลี่ยมนะครับนะครับ29ก็เป็นพระปิดตาคุกลักเก่าเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้พิมพ์สะพานสูงนะครับเนี่ยเป็นเนื้อผงนะครับ นะครับ เก่านะครับนี่ครับมีรอยประกบนะครับ มีรอยประกบด้านข้างครับนะครับรอยประกบนะครับ ใจขอรูปเพิ่มเติมนะครับ30เป็นเหรียญ พุทธิมนะครับ ไตรมาสหลวงปู่ทิมเป็นหน้าทองนะครับ ก็มีตอกโค้ดนะครับเนี่ย สนใจขอรูปเพิ่มเติมไหมครับ0849037676นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ0849037676นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ